สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ แนวทางที่ให้นะไม่การันตีนะคะ ว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกรอบนะคะ ทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ รอบที่ผ่านมานะคะ ได้ตามนี้ค่ะ ใครไม่เข้าใจไปย้อนคลิปได้นะ นิเคอีกำลังจะออกแล้วนะทุกคน ตอนนี้นิเคอีกำลังจะออกแล้วนะฮะ นิวีได้6ได้แต่6นะทุกคน เจาะไม่เข้าเหรอ ไม่มี64ใช่ไหม มี62มา64พี่น้อง ใช่ นิเคอีกำลังจะออกแล้วนะคะ ออกอะไรไม่รู้นะคะ นิเคอีออกอะไร มา จะดีดไหมล่ะจะดีดไหมล่ะ รอดีดรอดีดแต่จะให้ดูว่าออกอะไรนะคะ มาถึงรอบอันนี้แล้วนะ ไป05นั่นเองนะคะ ว้าย มาแล้วมาแล้ว ดีดไหมดีดไหม เดา ปากกาหมดแล้วเหรอเนี่ย ปากกาเขียนไม่ออกแล้วทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เขียนได้อยู่ ว้าย60422เราได้อะไร22เหรอ ได้22เหรอ6042ไม่ใช่สิ00422จะไม่ดู อยู่ไหนไม่รู้ใบอยู่ไหนไม่รู้ นี่เนี่ยจ้ะ รูด5อยู่แล้วนะคะ51 57ก็คือได้อยู่แล้วนะคะไม่เจาะให้นะ แต่จะไฮไลท์นะถ้าใครดูจบก็จะได้เห็นไฮไลท์นะ ไฮไลท์มันต้องมาตอนสุดท้ายนะทุกคน เบิ้ลตามตารางจ้า ครับผม20 บาทขาดตัว วันนี้เด่น25ค่ะ นี่นะครับ ประมาณนี้แหละ ชอบก็ตามนะทุกคนไม่ชอบก็คือผ่านได้เลยนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ประมาณนี้นะคะขอให้โชคดีนะทุกคนรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ